พวกเธอดูมันสิคะ ดูมัน ก็แค่ไม่ให้ไปซื้อตุ๊กตาไมน์คราฟ จะซื้ออะไรมาเยอะแยะ แล้วก็ไม่อยากได้ดูที่นอนไม่มีที่จะนอนแล้วเนี่ย ดู พอไม่ให้ซื้อตุ๊กตาไมน์คราฟ แม่งก็มาซื้อติ๊กเกอร์ ดู โอ้โห ซื้อติ๊กเกอร์มาประชด ประชดเอามาแปะ iPad ซื้อเลโก้ ไอ้นี่อะไรอ่ะ โปสเตอร์ โอ้โห แค่ไม่ให้ซื้อตุ๊กตาไมน์คราฟผิดตรงไหนซื้อติ๊กเกอร์ประชดเนี่ย เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร <laughs> อะไรก็แค่ห้ามซื้อแล้วมันต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะฮะ ออกมามันจะหายใจไม่ออก มอง มอง <laughs> ออกมา แล้วไปนั่งกุกกุกอะไรอยู่ตรงนี้ ดูเนี่ยมันรกหมดแล้วเนี่ย ออกมาค่ะ แค่ห้ามซื้อไม่เห็นจะงอนอะไรขนาดนั้นเลยลุกขึ้นมา เออ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ห้ามแค่นี้แล้วก็มาซื้อติ๊กเกอร์ประชด ด่วน ซื้อจริงจังดิ ดู โอ้โห นี่นะเนี่ยก็ตามนี่แหละเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อเนี่ย ดูมันจะนอนยังไงถามจริงเหอะอุตส่าห์เอาเก็บไปแล้วใส่ถุงดำแล้วก็ยังลื้อออกมากองไว้อยู่ที่เดิม ลุกขึ้น เร็ว จะพาไปซื้อหรือพาไปซื้อจะไปไหม ไปซื้อไหม
ไป
ไปไหน
ซื้อเลโก้
ไม่ต้องลุกออกมา
ซื้อไหมครับ
ออกมา เอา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  เอา เออ เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว ห้องจะไม่มี
อยากได้เพื่อนเพิ่มอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องเพิ่มแล้วมันเยอะแล้วดูดิจะสูงแล้วเนี่ยเนี่ยจะสูงชนเพดานแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงซะหรอก
แล้วจะเอาติ๊กเกอร์มาทำไมเนี่ยตั้งเยอะแยะเนี่ยจะแปะหมดไง
มันไม่ได้คิด
โอ้ย ดูคนดูห้องเนี่ยมันก็ไปลื้ออะไรมาออกอีกก็มาไม่รู้เนี่ย แค่ไม่ให้ซื้อห้ามซื้อแค่นี้
ยังมีไม่เยอะ
แค่ แค่วันเดียวเองพอก่อนพักก่อนเดือนหน้าก็ได้
เดือนหน้าก็พรุ่งนี้ละ
พรุ่งนี้อะไรเราไม่ใช่พรุ่งนี้
มะรืนอ่ะ
เออนะก็เดี๋ยวค่อยซื้อเขาไม่หนีไปไหนหรอก
มันจะหมด
มันไม่หมดมันจะหมดยังไงเล่า เออเดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวพาไปซื้อ เดี๋ยวพาไปเหมา เหมาติ๊กเกอร์ เอาไป โอ้ ดูพอไม่ได้ของได้ดั่งใจก็ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ นี่แหละคนมันอยากได้ทุกคน เอา งอนงอน
เลโก้ นี่ต้องครบคอลเลกชันอันนี้ก็ต้องครบนี่ครบขาดอีก สี่ห้าตัว
โอ้ ตามสบายแล้วค่ะ คน
เห็นไหมครับหนึ่งสองกูซื้อสิบตัว
เออค่ะ สิบตัวก็สิบตัว